ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมนะครับมาหา เซียนใหญ่เราครับผมแอบไปต่อนกต่อหนูอีกแล้วครับพี่น้องครับนู่นครับเดินดุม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 นี้ครับผม นะครับพี่น้องครับ
วันนั้นก็ไปตัดค้อนมันก็ไปเอาออกไป
เรียบร้อยเลยนะครับผมวันนี้เซียนเราจัดมาหนึ่งแต้มนะครับ นี่แหละครับผมเสียเปรียบอย่างนี้แหละนะครับ นะครับ จัดมาหนึ่งแต้มแล้วนะครับเซียนเม็ด หมานแล้วครับวันนี้ ออกไปน่าจะออกไปช่วงบ่ายๆมั้งครับนี่ไม่แน่ใจเพราะว่าโทรหา ช่วงประมาณบ่ายสอง นะครับ
ไป4 โมงหน่อย
นี่นะครับโอ้ หนึ่งแต้มนะครับ หา ถ้ารู้ที่รู้ทางรู้นั้นมันก็ไปตามมันก็โอเคครับพี่น้องครับ เห็นว่าใส่คอนเก่าผมด้วยนะครับนี่หรือว่ายังไงหรือแถวแถวนั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องสอบถาม ครับมาแล้วครับผม ตัวเมียเนาะสรุป
แม่นแม่นนกแม่นแล้วสิ
<laughs> ครูไหมเสียงอะไร
นกเสียงหน่อยละจ้ะ
โอ้เสียงเล็ก แถวไหนนะไปใส่แถวไหนนะคอน แถวไหนนะ
โอ้ยค้อนเก่าของบักเชียงยืนแหม
โอ้ คอนเก่าที่ผมใส่เลยใช่ไหมเซียน
แม่นแม่นค้อนเก่าเลยอาจารย์เสงาดูที่มันขึ้นไปแม่นแม่น
โอ้ ใช่ใช่โอ้เรียบร้อยเลย แต่งไว้แล้วคอนนั้นน่ะ
สัมปทานไว้แล้ว
ไม่แบบตอนก่อนจะเอาขึ้นนี่ไม่แบบสั่นๆตื่นๆกลัวๆหน่อยเลยว่าคอนของใครแต่งไว้
บ่ซื่อๆอยู่
<laughs> นึกว่าจะตื่นกลัวนะครับนะมีนกเยอะไหมแถวนั้นนะ
อู้นกหลายดิคือยังมันไปเพราะแต่มันไปฮอดถ้าได้เปิดผานกต่ออยู่มันโอ้ยอ้อมเลย
โอ้เอาเจ้า
หาวคือยังนี่ เอา
ขัน
ครับเอาคันไป
แม่ออกมาดูตัวหน่อยเซียน
ประมาณ20 นาทีมั้ง ผมใส่นกแล้วประมาณ 4:10
เหยียบเลย โอ้คอนนั้นมันเหมาะจริงๆคอนนั้นน่ะออกจากต้นไม้เล็กๆเนาะใช่ไหม
แม่นครับ
เหมือนกันกับที่เจ้าชิงยืนได้ไหมตอนนั้นนะ
แม่นแม่นมันขึ้นมาจากดินนะตัวนี้
โอ
ขึ้นมาจากดินแล้วก็มาจับต้นจิกฟังห่วยทั้งนั้น
้ ครับ
แล้วก็ตีบนขามมาเขามาคู่
เรียบร้อยเลยนะครับผมแป๊บเดียวเจ้าขันมันค้างเนาะเมื่อวานเนี่ยเนาะ
ช่วงนี้มันค้าง
วันนี้อากาศนี่ครึ้มเนาะเซียนแต่ว่าไม่ลมพี่น้องครับ อากาศนี่ครึ้มนะ แต่เมื่อวานนี่โอ้โหลม
ลมแห้ง
วันนี้ไม่ลมแต่ว่าครึ้มครับไหนมาดูสิตัวเมียหรือตัวเมียนี่
ตัวแม่ตัวแม่
<laughs>
โอ้ยแมงในเห่าก็ได้เนาะ
นะ
ตีบนตามๆนี่เนาะ
มีของดีไหมล่ะ
บัว มันมียัง
โอ้ ลองเลี้ยงดูนะครับนกบ่อนี้ตัวที่ผมได้ผมก็ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว
ให้เสี้ยน <coughs> อย่างบ่
ขอให้ใช่ไหมที่ไม่นี่จำความจำดีนะผมนี่จำ ไม่รู้ว่ายังไง
ที่มาจากบลเบือไหมที่มาเอานกน้ำพระวัดไหม เสี้ยน ซื้อหยังก็ว่าที่มาจากบลบือนะที่ขับมอไซค์มานะ
อ๋อ อ๋อที่มาขอแบ่งนกประบัติไปเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอ้าวดูตัวหน่อย นะครับอย่างเล็ก โอ้เนี่ยนะครับลายเม็ดคอที่ นกที่เป็นนกใหม่นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับแตกๆกระท่อนกระแท่นอย่างนี้เนาะเซียนเนาะ แน่นอนนะครับผมนี่ดูง่ายด้วยนะครับนี่อีกประเด็นหนึ่งนะที่ผมวิเคราะห์ก็คือนกใหม่จะเป็นแบบนี้ นะครับ หมานเอ้าหางทำไมมีเส้นเดียว
โอ้ยมันเจ็บเส้นเดียวเนาะเรื่อง
<laughs> นะครับตีเข้าของดีหมดอุ้ยไม่ใช่ อกร่องด้วยเหรอเซียนนี่ ฮะอกร่องหรือร่องอก
คล้ายๆกันละ
<laughs> แต่เซียนเวียดชอบอะไรร่องอก
เอ้าบ่แม่นลองอีหลีเด้อาจารย์
ฮะ นั่นแหละ ไหนลองปล่อยดูสิมันจะเป็นร่องไหม
ปล่อยพุ่นแล้วก็นำพุ่นแล้วไปไฟพุ่นแล้วอีพ่อ
<laughs> ไหนดูสิเซียน เนาะ นะครับผมเนี่ยนะครับผม ไม่แน่นะไม่แน่นะเพราะว่านกอกร่องนี่มันจะเป็นมันจะมีช่วงที่มันเป็นแล้วก็หยุดทำแล้วก็ทำ นะครับเวลามันตกใจมันก็
นี่มันตีบนกันที่เหล่านี้ปุ๊บนั่นนี่แบบนี้
แต่เซนเม็ดไม่ค่อยสนนะครับ
นี่
อกร่อง สนแต่ร่องอก <laughs> เอาไหน ไปเอาตัวไอ้นั่นมาดูนะครับที่ว่าอยากให้ดูใช่ไหมเซียนบอกว่าสวยมากๆบ่อในบ่อที่เราไปเมื่อวานนี้ไหม
ผมว่างามล่ะตัวนี้ แม่นที่ ในโคกแม่ที่ผมชี้บอก
ฝั่งทางถ้าเราเข้าไปมันอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ
แม่น
เมื่อวานเราไปฝั่งขวา นะครับ มาครับมาแล้วครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวมาดู
โอ้สเลยตัวแรกของปีนี้เลยดิ
ฮะ
สเลยตัวแรกเลยดิ
เป็นเชลยตัวแรก
แม่น
นะครับผม
ใช่
เดี๋ยวมาดูนะครับตัวไหนว่าจะสวยขนาดไหนจะ ต้องตาผมหรือเปล่า นะครับ
เฮ้ยอย่าดิ้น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 บ้ามึง
เพราะว่าสูตรคนละสูตรนะครับเพราะว่าเซนเม็ดก็เรียนไว้ตรงนู้นก็ได้สว่างเซนเม็ดก็จะได้แบบไปเรียนมาจากสูตรของอาจารย์ใหญ่เราพ่อบัตรนะครับ
ไม่ว่าได้ตีเนาะเปิดตำราให้กันเนาะ ใต้สังกะสีเนาะ
<laughs> นะดูสิ จะสวยขนาดไหนนะครับ ประมาณกี่วันเซียนได้
ผมได้วันที่8 ธันวา
โอ้8 ธันวา ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนี่ เสียงอะไรนี่
เสียงกลางครับ
โอ้เห็นว่าเหยียบแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลยเขาแป๊บเดียวกล้าแห้ง
ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวเล็ก นะครับต้องดู โอ้นกลักษณะนี้แน่นอนครับ อีกสักหน่อยครับผมได้เรื่อง อีกสักหน่อยได้เรื่องแน่นอน ฮะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
<laughs> นกล่องอกกันเลย ได้เรื่องได้เรื่อง <coughs> นะครับนกทรงเนี้ยนะครับได้เรื่องแน่นอน นะครับก็คือได้เรื่องยังไงก็คือ นะครับหางสักหน่อยก็หักนะครับตัวนี้จะติดเปรียว นะครับชัวร์ๆเลยนะครับนกตัวนี้
มันยังเล่นได้โดนนกแคะ
<laughs> แต่ว่าสวยไหมสวยครับสวยนก นะ นี่ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งที่ว่าสุดยอดแล้วความสวยงามนี่
มัก
ครับ อ๋อ
มีอ่างคำหนึ่งเนาะชัดขึ้นอย่างนี้เนาะ
โอ้อ่างหนึ่งคำด้วย นะครับ อ่างสีอะไร
สีขาวนี่ละ
<laughs> สีขาวอ่างอะไรอ่างไอ้อะไรใช่ไหมอ่างศิลาใช่ไหม <laughs> ในตัวไอ้ อะไรนะที่เอา ห้วยเตยห้วยเตย
นี่เดี๋ยวออกมาเตะ
เอาเนี่ยลงมาดูหน่อยห้วยเตยนี่นะครับ ตาก็ตาเซียนเม็ดบอกว่าโอ้โหครับทั้งขันทั้งคูนะครับเรียกใส่นกต่อ นู่นนะครับตาท่านบอกว่าทั้งคูทั้งอะไรด้วย ห้วยเตยที่เราไปกับพ่อควรใช่ไหม
แม่นที่เขาไปกับให้ควรนะครับ
ที่ได้ตอนค่ำๆอ่ะเนาะ
ครับ
นี่แหละนะครับเฉลยเจ้าซุ่ม
แม่นนะแม่น
ตัวนี้นะครับจำได้เลยนะครับผม นี่
ต่อเลย มันต่อกันมาสู่กันเลย
ครับ
เจ้าเลย
โอ้เสียงห้องดีเลยอาจารย์
เพราะว่าถ้าสรุปแล้วโดนตัวเสียงกลางนะใช่ไหมเซียน
แม่นครับแม่นเลยตัวมันเล้ย
โอ นะครับแน่นอน นะครับเพราะว่าผมดูไว้ตั้งแต่ตอนนั่นแล้วนะครับมันเสียงกลางแน่นอนมันถูกตัวอยู่แล้วแต่ว่าไม่อยากบอกเซียนเม็ดครับ
โอ้ย
นะ
เห็นให้บัดโดดใส่เนาะ
อะไรครับผมนี่แหละ
ตัวปลุดละ ก้อนไม่แห้งลองตัวอีพอ
นะครับนี่ตัวนี้ก็คือ การันตีเลยนะครับจากตาเลยนะครับว่าโอ้โหเพราะว่าตาแกอยู่บ้านนะครับแกได้เห็นได้ยินนะครับเป็นครูอะไร นะครับผมได้ตัวหนึ่งไหมวันนั้นเซียน
แม่นอาจารย์ได้ยังมื้อเช้านี่ได้อยู่หม่องที่เฮาไปที่ว่าล้มๆหลังบ้านเขานะ
อ๋อโอเคครับ แต่ตัวนั้น
อยู่กับเกม
ให้เซียนเกมไปแล้วนะครับ อ๋อ นี่นะครับ
ต่อเนี่ยคือมันคักเกิดอยู่เลย
นะครับโอ้ดูหมึกสอตา นะครับ ปีหน้าก็คงจะได้เล่นเนาะเซียนเนาะปีหน้าเนี่ยเนาะ
คิดว่านะครับน่าจะได้อยู่ดอก
นะครับผมน่าจะได้เล่นแน่ๆ หลายตัวอยู่นะครับที่เหลือนะที่เหลือเด็ดๆนะ อันนี้อะไรนี่กรงนี้
อันนี้ได้มาแต่น้ำได้มาบ่เดียวกับขันตัวนี้ที่ว่าเหลียวเขานำนกผมเลย
ครับผม นะ ตัวนี้แข้ง นะครับยืนนะครับยืน นั่นนะครับยืนอาจจะสูงไปนิดนึงเดี๋ยวก็อยู่ครับนกเนาะ
แม่น มันยืนสูงไปนิดนึงผมว่า
ครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่แหละนะครับแต่ว่าตัวนี้ยืนดีสำหรับปีก็ นั่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยได้เรื่องตัวนี้นะครับ ได้เรื่องได้ดิ้นนะครับนกทรงนี้ดิ้นนะครับนกทรงเป็ดนี่จะดิ้นนิดนึงพี่น้องครับ
อันเสียงไงก็ตัวนี้ไหม
นะ โอ้โหนกตัวไหนขันอยู่นะ
เล็กซี่เล็กซี่เล็กซี่
<laughs> เอาละพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่า มาดูนะครับเซียนเม็ดหมานแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เห็นว่าหมานก็เลยมาดูนกเชลยแล้วก็มาดูตัวที่เซียนเม็ดว่าอยากจะนำเสนอว่าอย่างนั้นนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ มาดูแล้วก็ นะครับ ก็โอเค นะ ในระดับหนึ่ง นะครับสำหรับ ตัวนี้ บ่อที่ตรงข้ามที่เราไปเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องครับ
ตัวนึงอยู่ใครนี่
ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ ทีนี้จะปล่อยตัวไหนทีนี้
ไว้ ไปจังไหนเนาะ
<laughs> เสียดายครับตัวนั้นมันเสียงเล็กนะผมก็เลย ให้เซียนเจมไปแล้วครับตัวที่ได้
โอ้ยก็ยังยั่วก็ยังก็เอียงวะก็ยังว่าอยู่นี่มื้อเช้าว่า
พร้อมกัน นะ
เสียงคือบักซุ่มเสียงคือบักซุ่มนี่
เป็นแหน่ ยังไงบ้านนี่ภาพ ไอ้นั่นนะ มันเป็นยังไงมัน
โอ้ย บ่ม่วนเลย
ครับโอเคครับพี่น้องครับถือว่า มาดูนะครับเพราะว่ามาดูการคัดนกของเซียนเม็ดนะครับว่าสวยนะครับสวยบอกเลยว่าอาจารย์เห็นเนี่ยอาจารย์จะชอบเลยนะครับผมก็เลยมาดูนะครับ ก็ยังไม่ชอบครับ
บ่ชอบบ่ได้
<laughs> ยังไม่ชอบแล้วครับผมนะก็ประมาณนี้ครับถือว่ามาเยี่ยมยามกันนะครับเฉลยเพราะว่าตั้งแต่ไปต่อมานี่ก็ เก็บไว้ ก็ได้เยอะนะเซียนเนาะแต่ว่า
แม่นครับ
เก็บไว้ไม่กี่ตัว เนาะได้ประมาณกี่ตัวนะตอนนี้คือได้แน่ๆคือตัวเนี้ยเนาะ
ตัว
เจ้าห้วยเตยนี่เนาะ
แม่นครับผมให้เตยนี่
โอ้ ตัวนี้ใช่ไหมห้วยเตยเนาะ
แม่นครับที่ได้แน่เลยล่ะคิดว่า แล้วก็ตัวมาจากอันเอียงก่อนที่เขาไป หาจันยันไหม
อ๋อ
หนองบัว
นกภู
แม่นอยู่หน้าขันดีแล้วเด้
อู้นะครับไม่ได้เห็นตัวนั้นนะครับ ถ้าเห็นตัวนั้นก็คือจะเป็นนก ภูพานเนาะตัวนั้นเนาะภูพานฝั่งทางโนนสัง
แม่นครับ
นะครับจะได้อยู่ตัวนั้นไม่ได้เห็นนะครับแต่ไม่เป็นไรก็มาดูตัวที่ว่าเซนเบ็ดหรือว่าเด็ดๆนี่แหละนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันก็ค่อยๆคัดไปเนาะค่อยๆค่อยๆไปหาเสียงที่ใช่
ครับ
ตัวที่ชอบนะครับตัวที่ใจดีสู้ดีนะครับถ้าตัวไหนมันใจดีสู้ดีมันก็จะขึ้นมันก็จะขันไม่นานครับพี่น้องครับไม่นานนะครับอาจจะดิ้นช่วงแรกเฉยๆนะครับต่อไปมาพอมันอยู่ปุ๊บมันก็ จัดเลยนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็จะเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปที่มีสาระฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับ เซียนเม็ดนะครับไปก่อนครับเซียนเม็ดครับ
สวัสดีครับทำไมนาย
หิวไหมหิวไหม
หิวยัง
ปิ้งมันไหม
<laughs> บ่
<laughs>
โอ้ย